ป่ะเสียงระฆังดังขึ้นแล้วไปเข้าเรียนกัน ป่ะป่ะเดี๋ยวเราเอาลูกบอลไปเก็บก่อนนะ เฮ้ยไม่ต้องหรอกซ่อนในพุ่มไม้แถวๆนี้แหละ จะดีจะดีเหรอ เดี๋ยวลูกบอลหายไปจะทำยังไง ไม่หายหรอกนะรีบๆซ่อนแล้วก็รีบๆไปเลย
นี่ใบบัว เธอดูนั่นสิ พวกเด็กผู้ชายพวกนั้นเอาบอลไปซ่อนในพุ่มไม้ด้วยล่ะ ทำไมไม่เก็บเข้าที่ให้ดีนะ
นั่นสิ ไปฟ้องครูกันไหม
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวเราเอาลูกวอลเลย์บอลไปเก็บ เสร็จแล้วค่อยไปเตือนพวกนั้นกันเองดีกว่า
ดีดีไปสิ
ไป นี่ทีม เราเห็นนะ ว่านายเอาบอลไปซ่อนในพุ่มไม้ด้วยอะทำไมไม่เก็บเข้าที่ให้ดีล่ะ
แล้วเธอไปยุ่งอะไรด้วยล่ะ ลูกบอลไม่ใช่ของเธอสักหน่อย
ไม่ใช่ของเรา แต่เป็นของโรงเรียน เป็นของส่วนรวมด้วยนะ
ยุ่งนะสนใจเรื่องของตัวเองไปเถอะ
มีนเราเตือนเขาแล้วไม่ฟังก็ช่างเขาเถอะป่ะไปนั่งที่กัน
นักเรียนคะ หลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตจบไปแล้ว เราลองมาสรุปร่วมกันดูซิว่าทำไมเราควรเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนคะ
หนูขอตอบค่ะ
ไหนลองตอบสิจ๊ะ
ถ้าเราเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก สังคมก็จะน่าอยู่ค่ะคุณครู จะไม่มีการทุจริตเกิดขึ้นค่ะ
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าพอจะมีใครลองบอกได้ไหมว่าอะไรที่เป็นการรักษาประโยชน์ส่วนรวมบ้างคะ
หนูค่ะ การลดความเห็นแก่ตัว เสียสละทั้งแรงกายและแรงใจเพื่อประโยชน์ส่วนรวม หรือรักษาทรัพย์สินของประโยชน์ส่วนรวมค่ะ
เก่งมากค่ะ นี่ยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ยังมีวิธีการอีกมากมายเลยที่เป็นการรักษาผลประโยชน์ส่วนรวม เหลือเวลาอีก สิบห้า นาทีนะคะ ครูอยากให้นักเรียนไปค้นคว้าหาความรู้ในห้องสมุดเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ
ค่ะคุณครู
มินเราหาข้อมูลเสร็จแล้วแหละนำหนังสือไปเก็บที่ชั้นดีกว่า
เราก็ทำเสร็จแล้วเหมือนกันป่ะป่ะเอาหนังสือไปเก็บกัน
โอ้ อันนี้แหละเพิ่งหาเจอฉีกเลยละกัน
เฮ้ยทีม นายจะทำอะไรอะ
เงียบไปเลย อยู่เฉยๆไว้ ไม่ต้องไปบอกใครละ
เฮ้ยทีมนายกำลังจะทำอะไรอะ
อ้าว ก็เราเพิ่งหาเจอนี่ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว ฉีกไปแค่หน้าเดียวไม่น่าจะเป็นอะไรหรอก
จะหน้าเดียวหรือครึ่งหน้าก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ นี่ไม่ใช่หนังสือของนายนะ นายก็ยืมไปทำต่อที่บ้านสิ
เออเออ ก็ได้ ยุ่งจริงๆเลย
นี่ทีม เราขอยืมไม้แบตนายหน่อยสิ เราลืมเอามาน่ะ
ได้สิเล่นให้ดีๆนะ อย่าทำพังละ
เออ เอามาน่ะ เอามายืมก่อน ไปบัว ไปเล่นกัน
นี่มิน ไหนไม่เบ็ดแล้วอ่ะ
ไม่รู้สิ เราเล่นแป๊บเดียวแล้วก็วางไว้ข้างขอบสนาม แล้วก็ไปเล่นวอลเลย์บอลต่อ กลับมาก็ไม่เจอแล้วอ่ะ
อ้าว ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ ไม่เบ็ดเราซื้อมาแพงนะ
ไม่เป็นไรหรอก ที่ลูกบอลของเรียนนายยังเอาไปซ่อนในพุ่มไม้เลย แถมยังชิงหนังสือในห้องสมุดเองแค่เสียไม่ไปแค่นี้จิ๊บจิ๊บนะ
เฮ้ย ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ ของของโรงเรียนอ่ะ มันไม่เท่ากับของของเราหรอกนะ
โหทีมนายลองคิดดูดีๆนะ สมบัติของโรงเรียนน่ะมีประโยชน์ต่อคนหลายคน เพราะฉะนั้นน่ะมันก็ต้องช่วยกันรักษาสิ
ใช่ใช่ไม่ใช่แค่ลูกบอลหนังสือหรอกนะ ไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่น ห้องน้ำ หรือจะเป็นของส่วนรวมในชุมชน ย่อมเป็นสิ่งที่พวกเราควรร่วมกันรักษาหมดสิ
ถ้านายจะสนใจแต่ของของนายนะ ต่อไปคนอื่นเขาคงไม่มีของเล่นของใช้หรอก มันคงพังเสียหายไปหมดแหละ
อ้ออีกอย่างนะไม้แบดนายไม่ได้หายไปไหนหรอกนะ เรากับมินน่ะอยากทำให้นายรู้ว่าของของนายยังสำคัญสำหรับนายเลย ของส่วนรวมมันก็ย่อมสำคัญกับคนอื่นๆ ครูเพิ่งบอกไปไม่ใช่หรอ
อ๋อ เราเข้าใจแล้วล่ะ ต่อไปเราจะดูแลสมบัติของโรงเรียนให้เหมือนของเราเลย เราสัญญา
คิดได้อย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะ หลังเลิกเรียนอย่าลืมไปเก็บลูกบอลด้วยล่ะ
โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บเดี๋ยวนี้เลยล่ะ